ฮัลโหล สวัสดีค่ะ lifestyle by somsa มาอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ตั้งกล้องเป็นไงมั่ง ช่างซ่าจะมาแนะแนวงาน DIY ตัวนี้นะคะว่า ช่างซ่าทำยังไง และเทคนิคเป็นยังไงนะคะ แล้วก็พอได้ไอเดียแล้วก็ไปทำนะคะ เพื่อจะหนึ่งสิ่งที่ช่างซ่าต้องการจะสื่อก็คือ การ DIY อ่ะ เน้นที่ original นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะตัดตามที่เราคิดว่าง่ายๆอะค่ะ แต่ทีนี้พอผลออกมากับ original ที่เขาอย่างสมมติว่าเขาดูในรูปอย่างเงี้ย เขาดูในรูปเขาชอบในสไตล์สีสันหรือลวดลายนะคะ แต่ทีนี้เวลาเขาซื้อมามันไม่ตรงปกอาจจะยาวไป อาจจะสั้นไป อาจจะคับไป อาจจะหลวมไปทีนี้ เราเป็นช่างนะคะ มีอย่างเดียวก็คือ ฟังลูกค้าก่อนนะคะ ว่าเขาสื่อถึงอะไร นะคะ ว่าดูความต้องการที่เขาสั่งมาก่อนนะคะ ฟังดีเป็นนักฟังที่ดีด้วยนะคะ เป็นช่าง DIY ไม่ใช่จะทำอย่างเดียวนะคะ ต้องดู คุยกับลูกค้านิดนึงอะค่ะว่าลูกค้าเขาสื่ออะไรนะคะ พอลูกค้าเขาสื่ออะไรทีนี้เราก็จับใจความว่า สิ่งที่เขาอยากได้ก่อนนะคะ ให้เข้าลงใน inner ของลูกค้านะว่าที่เขาสื่อน่ะเขาสื่อเขาอยากได้แบบไหนนะคะ เขาอยากได้สไตล์ไหนทีเนี้ยแล้วมองคนมองสไตล์แล้วก็ถอดสลักคำพูดที่ลูกค้าสื่อออกมาว่าสรุปแล้วอยากได้แบบไหนคะ ถามก่อนนะคะว่า ถามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ อันดับแรกเลย แล้วทีนี้ก็มาดูว่าเขาไม่ต้องการส่วนไหน หลังจากที่เรารู้ว่า inner ของลูกค้าเรา ไม่ชอบสไตล์ไหนชอบสไตล์ไหนแล้วใช่ไหมคะ มาค่ะช่างซ่าจะมาแนะแนวงาน DIY ที่ช่างซ่าทำให้ลูกค้านะคะ อ่ะอย่างเดรสตัวเนี้ย เดรสตัวนี้นะคะ เขาต้องการชายตรงเนี้ย เห็นไหมคะ ชายตรงเนี้ย ที่เขาซื้อมามันยาวไป ยาวไปค่ะ ยาวมาตรงเนี้ย แต่ทีนี้เขาเอารูปที่เขาแอปมาน่ะเขาเห็นนางแบบใส่ที่ทำไมเขาก่อนที่เขาสั่งอะค่ะ แล้วทีนี้เขาก็เอารูปมาให้ดูโอ้ทำไมนางแบบเขาใส่ ลูกไม้อยู่กับกางเกงอย่างนี้ แล้วทำไมเราสั่งมาแล้วทำไมมันยาวมันอย่างนี้อะไรเงี้ยก็คือรู้แล้วแหละว่าเขาต้องการให้มันเหมือน ไม่ตรงปกที่เขาสั่งมาจากแอปนะคะ และทีนี้พอเรานั่นแล้วเราก็รู้แล้วทีเนี้ยแต่ทีนี้มันจะเป็นเทคนิคที่เราจะทำนะคะ ทีเนี้ย เราจะเอาส่วนไหนที่จะ ให้อยู่กับ original เขามากที่สุดตรงนั้นแหละค่ะสำคัญ ทีนี้ช่างซ่าหลังจากทีนี้ช่างซ่ามาเช็คลายเห็นไหมคะ สังเกตเห็นลาย สังเกตเห็นลายนี้ไหมคะเนี่ย ลาย original เขาตะข่ายก็มีลายนะคะ ลายเหมือนคล้ายๆกับ ตุ๊กตานะคะเขียวๆดำๆเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าช่างซ่าสมมุติว่ายาวมาอย่างเงี้ยช่างซ่ามาตัดส่วน อะไรลายของเขาออกเนี่ยนะคะเห็นไหมคะมันจะเป็นคล้ายๆกับสกรีนเป็นรูปไอ้นี่อยู่ มีมันก็คือจะไม่ได้ original นะคะเห็นไหมช่วงบนจะไม่มีลายนะคะช่วงล่างตรงเนี้ยช่วงที่จะตัดเนี่ยช่วงที่ความยาวเขาต้องการเอาออกเนี่ย มันเป็นคล้ายๆกับลวดลายของเขาอ่ะเก๋ๆรอบเลยนะคะ แล้วมันจะรับกับเกล็ดข้างบนของเขาน่ะเห็นไหมคะมันก็จะเป็นลวดลายเหมือนกัน ช่างซ่าเลือกมาตัดตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะช่างซ่ามาตัดส่วนบนนะคะใกล้ๆกับตะเข็บบนน่ะเห็นไหม เสร็จแล้วก็ไล่เย็บให้ได้คืนหมดเลยนะคะ ไม่ต้องไปขย่นผ้านะคะผ้าเนี่ยเย็บตามแนวตรงๆไปเลยนะคะไม่ต้องย่นไม่ต้องอะไรนะคะคือ ผ้าต่อผ้าเลยค่ะไม่ต้อง อะไรนะไม่ต้องย่นผ้าหรืออะไรนะคะตามเนื้อผ้าที่เราตัดออกเลยเวลาเราต่อนะคะ <laughs> เนี่ยแหละค่ะไม่ใช่ว่าจะตัดเลยไม่ได้นะคะไม่งั้นไอ้ลวดลายตรงเนี้ยเขาจะไม่รับกับส่วนเนี้ยเห็นไหมคะมันก็จะเป็นดำๆนี่ก็คือลายนะคะถ้าไม่ได้อยู่ในกล้อง เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นให้เรารับตรงเนี้ยถ้าเราจะความยาวมาขนาดนี้เรามาตัดตรงนี้ออกเนี่ย original ไม่เหลือเลยนะคะนี่แหละ แล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องมาตัด ส่วนบนเนี้ยค่ะ เห็นไหม เห็นลอยๆขาวๆไหมคะแต่ก็ยังดีแต่ทีนี้ถ้าเทียบกับไอ้นี้หาย อันเนี้ยเนียนกว่าค่ะอันนี้คือ เทคนิคที่ช่างซ่าทำให้ลูกค้านะคะ ลูกค้ามาแล้วค่ะ ลูกค้ามารับแล้วด้วยเนี่ยค่ะ อันนี้คือบอกเทคนิคนะคะ เนี่ยค่ะตัดออก
มาเอาชุดแล้วจ้ะ
สวัสดีเอามาเทสให้พี่ด้วย
หนูใส่กาง่เกงอย่างนี้มาสิมันไม่
นี ไม่เป็นไรค่ะหุ่นสปอร์ตชอบมาก
มัน
ปุ๊บนี่
สวมไปอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ
ไม่หนาเนาะ
มันก็ ไม่หนามาก
เปล่าหรอกมันเอาเอวเข้าแล้วไงอย่าให้มันฟิตมันจะได้ดูรู้เลย
อ๋อ เอาเกงออกนะคะ
อือหือ
เอาเสื้อออกด้วยไหม
อ่ะแล้วแต่สะดวกเราอยู่ด้วยกัน อัน